สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษดานะคะดีใจกับลูกค้านะคะวันนี้ วันดีจริงๆเลยดูดิวันนี้นะคะเราอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะรถยนต์รถมือสองรถยนต์ใช้แล้วนะคะ used car นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ตั้งอยู่ที่นี่เปิดทำการอยู่ประมาณ20 ปีมาแล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่ กดติดตามอยู่แล้วก็จะรู้ดีนะคะหรือท่านแฟนคลับนะคะสวัสดีแฟนคลับใหม่และแฟนคลับเก่านะคะ ของกฤษฎากู๊ดคาร์และแฟนคลับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ด้วยนะคะรถตู้กำลังหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าขา คันนี้นะ ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยเอามาอย่างนี้เลยเพราะรถเพิ่งเข้า รถสวย รถสวย ตะเข็บตะเขิบสวยหมดคันนี้คือรถใช้งานจริงสีเดิมๆจริงนะคะสีบางๆเลยค่ะ สีบางๆให้ลูกค้าเห็นอย่างนี้เลยคันนี้ที่ลูกค้ามองอยู่อ่ะโฉบให้เขาดูหน่อยรถอะไรอ่ะพี่ขวัญนะคะ คันนี้เป็น Nissan Urvan นะจ๊ะลูกค้าค่ะเป็น Nissan Urvan ปี 2007 อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่เรียกร้องอยู่รีบๆนะสวยทั้งคันนะคะคันนี้ไม่โทรมนะคะท่านใดได้ไปใช้งานต่อวิ่งนักเรียนได้เลยซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ได้ทั้งสองกรณีนะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ส่งถึงหน้าบ้านได้ฟรีเลยมาเลยนะคะลูกค้าขานะคันนี้สวยอย่างนี้กระจังหน้าแบบนี้นะคะท่านใดที่มองหาอยู่เนี่ยค่ะรถป้ายฟ้าแท้ๆเลย รถป้ายฟ้าแท้ๆเลยนะคะไม่ใช่รถป้ายเหลืองไม่ใช่รถรับจ้างนะป้ายฟ้าแท้ๆเอาไปใช้ส่วนตัวได้ไปวิ่งนักเรียนได้นะเอาไปใช้ในครอบครัวได้เอาไปทำรถบ้านได้มาเข้ามาหรือยังคะ เข้ามาหรือยังอยากให้เห็นค่ะอยากให้เห็นเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามากันก่อนนะคะแต่ลูกค้าแฟนคลับพี่ขวัญส่วนมากเป็นแฟนคลับ YouTube เนาะหลวงพ่อบอกขวัญไม่เห็นทำ YouTube ออกมาเลยหลวงพ่อคิดถึงหลวงพ่อซื้อรถตู้ไปหลัง ซื้อรถตู้ไปคันหนึ่งแล้วบอก รอดู YouTube อยู่นะขวัญนะเดี๋ยวจะทำออกไปเรื่อยๆค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อเหงาที่จริงหลวงพ่อไม่ได้ฟังเรื่องรถหรอกเพราะหลวงพ่อซื้อไปแล้วหลวงพ่อฟังเสียงขวัญ นะไม่รู้แก้เหงาหรือรำคาญนะคะหลวงพ่อนะ ท่านเป็นพระครูนะคะอยู่ที่ราชบุรี นี่พระครูพิสารเขาบอก พันนี้การรีวิวไม่ค่อยเห็นเลย YouTube ก็เลยบอกว่า YouTube ยังไม่ค่อยออกมาค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวทำให้นะ รอดูนะคะหลวงพ่อนะอ่ะมาต่อนะคะคันนี้นะคะปี 2007 เครื่อง 3,000 สวยตั้งแต่ด้านข้างอ่ะสวยตั้งแต่ยังไม่เข้าไปดูข้างในนะคะบางๆเดิมๆทั้งคันนะคะลูกค้า ล้อแม็กเซ็ตนี้ยกให้เลยค่ะ ล้อแม็กเซ็ตนี้ยกให้เลยค่ะลูกค้า ลูกค้าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะลูกค้าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ยี่ห้อ Bridgestone อย่างดีมาดูปีกันรถปี 2007 เดี๋ยวมาดูว่า ยกยางให้นี้ให้เลยนะใครอย่ามาสลับนะคะพี่ขวัญไลฟ์สดแล้วนะ พี่ขวัญไลฟ์สดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชี้อย่างนี้เดี๋ยวลูกค้ามาบอกผมเจอยางปีนี้นะพี่ขวัญ 21 ค่ะ เป็นไงอะ รถปี 2007 ยางปี 21 สัปดาห์ที่ 12 ยี่ห้อ Bridgestone อย่างดี อย่ามาสลับของเขานะเดี๋ยวพี่ขวัญซวยนะทีมงานนะ นี่นะคะได้ล้อแม็กได้ยางใหม่ แค่นี้ก็ประหยัดเป็นหมื่นแล้วค่ะลูกค้า ได้ยางใหม่ล้อแม็กประหยัดอีก10,000เพราะคนเราซื้อรถต้องอยากเปลี่ยนยางคันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนปี 21 สัปดาห์ที่ 12 เป็นจริงไหมคะได้ยางใหม่เลย4เส้นเอ้ย นับ1เส้นก่อนเดี๋ยวจะพาดูทีละเส้นเผื่อมันไม่เท่ากันอ้าว <laughs> นะคะเดี๋ยวมาดูข้างในนะ โอ้โหลูกค้าขาเบาะไม่มีขาดเลย อันนี้คือเบาะจากเขาเลยนะคะลูกค้าเพราะเบาะ Nissan Urvan จะสไตล์ลายนี้นะ เบาะ Nissan Urvan จะสไตล์ลายนี้นะคะเป็นเบาะผ้าลายตัดนะคะลูกค้าขาสีฟ้าลายตัดนะคะสวยๆแบบนี้นะคะเป็นเบาะจาก standard ป้ายแดงมาเลยนะคะลูกค้าสวยค่ะเพดานหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะดูแลสะอาด สะอาดนะคะเป็นยกเนี่ยหลังคาสูงโปร่งนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเตี้ยนะคะตัวสูงนะคะหลังคาสูงโปร่งเลยนะคะลูกค้านะเนี่ยค่ะ Nissan Urvan หลังคาแอร์ราวอย่างดีนะคะไม่ต้องแย่งแอร์กันสวยๆงามๆอย่างนี้พื้น ไม่มีใครได้เหยียบของเขานะคะเพราะเขาปูพื้นไว้อีกชั้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่จริงเอาพรมตัวนี้ออกก็ได้นะคะเนี่ยรื้อพรมตัวนี้ออกก็ได้นะคะทีมงานเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะพื้นข้างล่างเขาตีพื้นอย่างสวยไว้เลยค่ะลูกค้ายังไม่มีใครได้เหยียบพื้นเขาเลยนะคะเนี่ย อ่ะให้ดูเลยค่ะ ให้ดูเลยนะคะ พื้นใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้นะคะเวลามาซื้อพี่ขวัญขอไม่ให้ถามหาตัวบล็อกตัวนี้นะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาทำมาดีแล้วเวลา ไปซื้อป้ายแดงมันจะมีบล็อกปิดตัวนี้ใช่ไหมคะแต่เนี่ยเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรเราต้องไปหาไขควงมาไขตามเนี้ย ซึ่งมันลำบากเกิดเรื่องจริงๆขึ้นหาอะไรไม่เจอเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมเขาทำออกแบบมาดีแล้วคือถอดบล็อกตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เครื่องมือไว้ตรงนี้เลยจบค่ะ นะคะจบค่ะนะคะคันนี้ถือว่าพร้อมมากขึ้นไปดูหลังคาด้านบนกันนะคะสูงไหมน้องนุชสูงเท่าไหร่
173ครับ
หัวนั่งลงแล้วเหลือเลยนะคะคน173นะไม่แออัดนะตู้Nissan Urvan จะมีตู้แอร์ด้านหลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอร์ฉ่ำ มากๆแอร์ฉ่ำ มากๆนะคะแล้วพื้นพี่ขวัญบอกเลยนะสะอาดสะอ้านนะคะพื้นคันนี้นะ พร้อมด้วยปุหนังด้านข้างนะคะคันนี้เท่ากับปุ หนังด้านข้างปุหนังด้านบนไม่เจอตัวถังรถเลยนะคะไม่เจอตัวโครงรถเลยนะคะเห็นไหมคะลูกค้าเพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มค่ะ ใครได้ไปโคตรคุ้มนะคะ
หนังด้านข้าง
เดี๋ยว โคตรคุ้มจริงๆนะคะคันนี้นะเพราะว่า มันปูหมดเลยเท่ากับรถคันนี้ ไม่โดนตัวโครงรถ ตัวอะไรเลยนะคะถือว่าสวยแล้วก็ดังได้คอนโซลอีกเซตหนึ่งเลย ได้คอนโซลชุดเตี้ยอีกหนึ่งเซตนะคะ ได้คอนโซลใช้งานเก็บของนะคะวิ่งนักเรียนได้ค่ะเด็กๆอนุบาลมาเอาไปเถอะพี่ขวัญเห็นเด็กนักเรียนต่างจังหวัดแล้วสงสารสงสารค่ะลูกค้าโตโยต้าตัวเก่าๆเอาพัดลมใส่ด้านในเด็กนักเรียนโผล่หน้าออกมานอกกระจก อัดอยู่ประมาณ 10-20 คนนะคะยางจะระเบิดแหล่ไม่ระเบิดแหล่นะคะเวลาพี่ขวัญไปส่งรถต่างจังหวัดอู้อยากเอานำบัตรไปเขาไปซื้อรถให้ ไปซื้อรถกับพี่ขวัญเถอะเปลี่ยนรถเถอะสงสารน้องๆนะคะ ก็รู้นะคะว่าค่ารถมันถูกนะต่างจังหวัดนะแต่เด็กนักเรียนอนุบาลเด็กนักเรียนแบบประถมเล็กๆเนี่ยค่ะนั่งอัดกันเต็มเลยมาเอาคันนี้กันดีกว่าค่ะลูกค้าค่ะ มาเอาคันนี้กันดีกว่าค่ะพี่ขวัญนะคะเปิดจำหน่ายในราคาถูกมากๆถูกที่สุดในสภาพรถดีๆอย่างนี้รถนะคะคุณเจ้าของเขาใช้คนที่สองนะแล้วก็ใช้ดีมากๆใช้ปานิชมากๆใช้ไม่ยับไม่ย่นนะคะไม่สมบุกสมบันนะคะเขาเป็นคนกรุงเทพนะคะใช้งานในบริการกรุงเทพนะคะลูกค้าขานะทุกอย่างที่ขวัญดูแล้วไม่มีชนด้วยนะปีเก่าขนาดนี้ยังไม่มีชนแล้วก็สวยแล้วก็เดิมแบบนี้นะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะเป็นเครื่อง 3,000 แล้วนะคะดีเซลด้วยนะเครื่องดีเซลปี 2007 นะคะเครื่อง 3,000 อินเตอร์คูลเลอร์นะคะคันนี้สุดๆ 259,000 บาทซื้อสดส่งถึงหน้าบ้านให้เลยค่ะมาใครโอนก่อนได้ก่อนนะคะคันนี้พี่ขวัญบอกไว้แล้วรอบที่แล้วแย่งกัน รอบที่แล้วมีเซลล์ทะเลาะกันนะแต่กติกาคือใครโอนก่อนได้ก่อนแล้วกันนะคะ คันนี้มี Nissan Urvan ปี 2007 เข้ามา1รอบแล้วก็แย่งกันนะคะคันนี้เข้ามาอีกใครโอนก่อนได้ก่อนแล้วคุณก็ได้อย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมอันนี้คือสติกเกอร์ตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะไม่ใช่สติกเกอร์มาติดเองนะคะเครื่อง 3,000 เนี่ยค่ะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยค่ะไม่ได้มาติดเองนะคะออกตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะคะคันนี้นะ สวยๆอย่างนี้ยางเมื่อกี้เผลอพูดไปไม่รู้ได้4เส้นหรือเปล่าปี 21 นะคะเดี๋ยวโดนลูกค้าด่าคุณขวัญ21 เส้นเดียวคุณก็พูดอยู่นั่นแหละขอดูเส้นที่2ขอดูเส้นที่2นิดนึงนะคะเดี๋ยวหน้าแตกนะคะเพราะรถปีเก่านะอ่ะ21เหมือนกันแหม คุณลูกค้าขาไอเฮียเขาคงเจ้าของรถคงไม่เปลี่ยนยางเส้นเดียวหรอกเปลี่ยน4เส้นแม็ก4เส้นค่ะให้ไปเลยค่ะ 259,000 บาทยางปี 21 โอ้โหยี่ห้อดีด้วย ไม่ยี่ห้อจีนด้วย Bridgestone อย่างดีนะคะยี่ห้อ Bridgestone บางคนมองเหมือนยางมันล้นไหมนะคะหน้ายางเขาเป็นประมาณนี้นะหน้ายางเขาเป็นประมาณนี้บางคนเข้าใจว่าหุ้ยยางมันล้นหรือเปล่าไม่ล้นค่ะหน้ายาง Bridgestone จะเป็นประมาณนี้นะคะเกาะติดแน่นถนนนะคะปลอดภัยในการขับขี่ค่ะลูกค้ามาต่อ มาบั้นท้ายเขาบ้างเอกลักษณ์ของเขา เห็นไหมคะ Urvan เนี่ยหายากเลยค่ะ มันไม่ได้จะมาติดเนียนๆอย่างนี้นะคะถ้าติดใหม่มันไม่ได้จะติดเนียนๆอย่างนี้นะคะอันนี้ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงนะคะจำหน่ายในราคา 259,000 บาทนะคะข้อดีของ Urvan คืออะไรรู้ไหม ซึ่งแบรนด์อื่นไม่ทำ ที่เหยียบขึ้นด้านหลัง นี่ค่ะ ที่เหยียบขึ้นตรงนี้ค่ะ นะคะ ขออนุญาตเหยียบให้ลูกค้าดูแข็งแรงทนทานค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะลูกค้านะคะเวลาคุณจะเก็บของตรงนี้คุณสามารถเหยียบตรงนี้ได้เลยนะคะเหยียบตรงนี้ได้เลยนะคะลูกค้าเนี่ยพี่ขวัญบอกแล้วว่าพื้นเขาอะมา ดูสิคะพื้นเขาสวยค่ะปูพรมไว้เลยเนี่ย พื้นเขาสวยปูพรมไว้เลยตะคงตะเข็บสวยหมดค่ะลูกค้านะรถเดิมๆนะคะขออนุญาตรับเลยแล้วกันนะ ไปแล้ว นะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญโทรกลับนะคะนะ อ่ะ นี่ค่ะสวยๆเนี่ยค่ะพี่ขวัญบอกแล้วว่าพื้นก็สวย
ส่งงวดเท่าไหร่ครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหม
จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ส่งงวดเท่าไหร่ครับ
ส่งงวดนะคะ 259,000 บาทส่งอยู่ประมาณ 200,000 ก็ 4,000 เต็มที่ 5,000 บาทได้ไหมคะลูกค้า ถ้า 5,000 วะถ้า คำนวณยอดผ่อนนะคะกับการที่เราไม่ต้องซ่อมบำรุงรถเพิ่มนะคะคุณลูกค้าซื้อได้รีบจองรีบจัดเพราะว่าพี่ขวัญการันตีรถคันนี้ให้เลยว่าสภาพดีมากและเป็นเครื่องดีเซลไม่จุกจิกนะถ้าเป็นเครื่องเบนซินก็ว่ากันไปนะคะแต่คันนี้เครื่องดีเซลนะเครื่อง 3,000 ดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์ บอกเลยว่า คุ้มใครได้คันนี้คุ้มเบนซินที่อื่นยังขายกัน 200,000 ค่ะที่นี่ดีเซลขาย 259,000 บาทปี 2007 ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะคะรถเราสภาพดีรถเราไม่ย้อมแมวนะคะกล้าพูดกล้าทำ จริงๆค่ะมีเล่มทะเบียนพร้อมใครซื้อสด สกิดนิดนึงเดี๋ยวส่งเล่มทะเบียนให้ดูค่ะนะ สวยนะ
ถึงนะ
ถึงครับ
โอเค
ถ้าไม่ถึงเดี๋ยว
ซื้อสดมีส่วนลดไหมครับ
ซื้อสดคุยได้ค่ะนะสำหรับไลฟ์สดนี้นะหมดไลฟ์สดก็คือต้องบอกตามตรงนะคะลูกค้าเวลาไลฟ์สดมันคือพิเศษการต่อรองราคาเมื่อวันก่อนเราไลฟ์สด VIP ใช่ไหมลูกค้าโทรมาคือเวลาพี่ขวัญไลฟ์สดอยู่แล้วลูกค้าเข้ามาในกรณีแบบนี้พี่ขวัญก็ต้องมีสิทธิพิเศษในการเข้าไปคุยกับเจ้านายหรือบอสหรือผู้บริหารหรือผู้จัดการนะว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้ให้ใจขวัญนะคะลูกค้าคนนี้โทรมาในไลฟ์สดเลยลูกค้าคนนี้ชอบรถตั้งแต่ขวัญไลฟ์สดอยู่นะคะแต่ส่วนมากลูกค้าก็พูดตามตรงว่าพี่ขวัญเป็นคนดูรถให้เบื้องต้น basic เบื้องต้นดูอะไรบ้างก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจหนึ่งเครื่องยนต์ค่ะสตาร์ทชึ่งติดง่ายแห้งมันนะคะน้ำมันไม่เยิ้มนะคะไม่ใช่โอ้โหเครื่องยนต์นี่น้ำมันเยิ้มเลยไม่เอานะคะตะเข็บหน้าตะเข็บหลังอย่างเงี้ยค่ะมีชนจูบท้ายมาไหมมีอะไรไหมคันนี้มีสะกิดสีนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เลยเราคุยเรื่องจริงค่ะรถปีเก่าเราจะไปคุยเวอร์เหมือนป้ายแดงเป็นไปไม่ได้แต่สติกเกอร์อะไรจากป้ายแดงควรอยู่มันอยู่ มันบ่งบอกถึงการเก็บสีรถมันบ่งบอกถึงการมีอุบัติเหตุเพราะอยู่ดีๆค่ารถมีอุบัติเหตุมันเก็บคืนมาเหมือนเดิมไม่ได้ ยากค่ะสีก็ยากสติกเกอร์ก็ยาก เอกลักษณ์ของตัวรถก็ยากที่จะเอาคืนมาได้แต่ตัวนี้อยู่ครบหมด เนี่ยค่ะแม้แต่กระจกอย่าคิดว่ามันหาง่ายนะคะ หายากนะคะ กระจก Nissan Urvan หายากนะคะลูกค้า มันไม่ได้หาง่ายๆนะคะแล้วคันนี้ยังครบองค์ประกอบเหมือนเดิมเห็นปะ อยู่ปัดน้ำฝน อยู่ครบหมดค่ะลูกค้าเนี่ยเห็นไหมพี่ขวัญชอบคันนี้มากเลยอะอะไรที่ มันออกมาจากป้ายแดงมันยังอยู่เนี่ย นะคะ คือสุดยอดค่ะสีเนียนตาค่ะ สีเนียนตาค่ะลูกค้าสีสวยค่ะนะคะไม่สะดุดใจนะคะให้พี่ขวัญสะกิดใจตัวเองว่ามันสวยจริงไหมเนี่ยเนี่ยค่ะ ดูดิคะสองฝั่งนะคะรถรุ่นนี้ต้องมีสติกเกอร์แบบนี้สองฝั่งนะคะลูกค้าออกป้ายแดงมานะแล้วเลเวลของเขาให้มูซูมมาเลยน้องนุซูมมาเลย สุดเนี่ยไม่มีสะดุดนะคะ สุดเนี้ยไม่มีสะดุดแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ขี้เล็บโอ้โหดูมือฉันลากรถดำหมดเลย ไม่มีสะดุดค่ะถ้ารถปะทะเคาะตรงนี้ยากนะ ตุ้มเคาะยากนะคะ
เดี๋ยวคอดังครับเดี๋ยวมือหัก
อ่ะ
เดี๋ยวคอดังเดี๋ยวมือหัก
อ๋อเดี๋ยวนี้แข็งแรงนิดนึงค่ะ กินบำรุงกระดูกมา <laughs> นะคะจะโชว์ให้น้องนุทักนะคะ อ่ะกินแคลเซียมมาค่ะช่วงนี้นะก็กระดูกจะแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะเนี่ยค่ะพี่ขวัญหมายถึงว่าถ้ามีแรงปะทะตุ้มตัวเนี้ยตีโป่งกลับคืนมายากอันนี้เป็น ตัวออกจากศูนย์มาแล้วมันไม่มีแล้วนะคะลูกค้า นะคะพี่ขวัญกล้าพูดเลยใครดูรถเป็นรีบมาดูแล้วมันตัวสูงนะคะเนี่ย ค่ะ ไม่ติดหัวนะคะไม่เตี้ยไม่อึดอัดนะท่านใดที่อยากได้รถโล่งๆรถโปร่งๆรถใหญ่ๆรถสูงๆแต่ไม่แพงมากนะคะ ลองมาดูค่ะนะคะ มาดูค่ะด้านนี้อีก ด้านหน้าคนขับอ่ะขอขึ้นแล้วกันนะ เนี่ยชอบแบบเนี้ยรถตู้อ่ะ มันจะคุณจะสูงหรือเตี้ยหรือต่ำเนี่ยเขามีเนี่ยค่ะดูสิคะ ขึ้นมาเลยนะคะลูกค้านะ ขึ้นมาเลยนะคะเหมือนกันค่ะมีที่ปรับเหมือนกัน นี่เห็นไหมจะพอดีเลย นี่ค่ะจะพอดีเลย ถ้าคุณยาวหน่อยคุณก็ปรับมาละหลังเลย แต่พี่ขวัญเตี้ยพี่ขวัญต้องปรับ <laughs> เนี่ยค่ะแล้วก็พวงมาลัยนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่าแวนน่ะหน้ามันสั้น พอหน้าสั้นปุ๊บมุมมองมันง่าย นะคะมุมมองมันง่ายแล้วก็ขับง่าย เนี่ยค่ะ
นิสัยดี
วิสัยทัศน์ดีนะคะ คอนโซลนะคะ basic จากป้ายแดงทุกอย่างเลยเห็นไหม คอนโซลเขายังเป็น basic จากป้ายแดงทุกอย่างไม่มีอะไรชำรุด ไม่มีอะไรชำรุดนะคะแม้แต่ช่องแอร์เอ้ยกิ๊บโอ้โห คันนี้สมบูรณ์ปกติพี่ขวัญขายรถตู้ตัวเก่าช่องแอร์ก็ต้องหัก ช่องแอร์นี่ก็ต้องไปหัก ปุ่มอะไรจะต้องแบบเยินนิดนึงอันนี้ไม่มีเลยนะคะลูกค้าไม่มีเลย สมบูรณ์จริงๆค่ะกับรถปี 2007 นะคะเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าคันนี้นะ259,000 บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะ ส่งอยู่ 5,000 กว่าบาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็ ซื้อสดได้ ซื้อสดได้ด้วย ส่งฟรีให้หน้าบ้านเลย นะ ส่งฟรีให้หน้าบ้านเลยใครมาในไลฟ์สดพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะมีล้างนะคะ ล้างขัดสีแว็กเคลือบแก้ว basic ให้2ชั้นนะคะลูกค้าขานะแล้วก็ไฟพวกนี้ใส่อยู่แล้วเดี๋ยวขัดให้อีกเอาแบบเงาแวบเลยค่ะ เงาแวบมองหน้าตัวเองออกเลยนะคะลูกค้าว่าสวยแค่ไหนนะคะคันนี้นะคะปี 2007 นะคะลูกค้าขาราคา 259,000 บาท Nissan Urvan นะคะ ไม่ใช่รถรับจ้างมาก่อนนะคะไม่ รถป้ายฟ้ามีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ สามารถซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ติดต่อพี่ขวัญนะคะ 086-315-9977 นะคะ ขอบคุณแฟนคลับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับส่วนตัวพี่ขวัญด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่เมตตาพี่ขวัญมากๆนะคะ วันนี้ใครจะจองคันนี้รีบทักค่ะฮอนฮูงองู 3134 ของแถมอยู่ในใจพี่ขวัญพลึบ เต็มหมดไม่ต้องห่วงเอาคันรถมาใส่เลยค่ะนะคะพี่ขวัญมีของแถมคุณแน่นอนนะคะ มีของแถมแน่นอน เดี๋ยวใส่เต็มคันรถให้ ไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าขาวันนี้พี่ขวัญละขอลาก่อน ขอทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ